เซอร์จิมต้องการพาแมนยูกลับมาคว้าถ้วยรางวัลให้ได้ และมาซิยาลน่าจะต้องไปในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้
มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน เช้ามืดของวันนี้ครับ รอรี่ วิทเวล และอดัม คาฟตันจาก The Athletic ได้รายงานร่วมกันว่าเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์บอกกับทีมงานแมนยูว่าการได้รับเงินไม่ใช่เป้าหมายของเขาในข้อตกลงนี้ เขาเพียงสนใจที่จะนำสโมสรกลับสู่ตำแหน่งที่สามารถคว้าถ้วยรางวัลได้อีกครั้ง การประเมินสโมสรอย่างตรงไปตรงมาของแรตคลิฟฟ์แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับวาทศาสตร์หรือการพูดของลำดับชั้นบริหารของแมนยูที่ใช้โดยทั่วไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้รับความร่วมมือที่ดีจากผู้ฟังครับ เซอร์จิม แรท คลิฟฟ์เนี่ยรับทราบถึงความสามารถในการฟื้นตัวทางการค้าของแมนยูตลอดช่วงการแพร่ระบาดของโควิดเนาะที่ผ่านมา แต่แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าถ้วยรางวัลเป็นตัววัดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า และทุกคนควรมุ่งเน้นไปที่สิ่งนั้น แหล่งข่าวอธิบายนะครับว่าสิ่งนี้เป็นการปลดปล่อยเลยแหละ ผู้ที่เข้าร่วมการประชุมในวันนี้ครับ รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ แต่ยังคงระมัดระวังเกี่ยวกับวิธีการนำแผนใหม่ไปใช้ มีความรู้สึกนะครับว่าแรตคลิฟฟ์และเบลฟอร์ดเนี่ยใช้ความกดดันในการดำเนินการ แต่อย่างไรก็ดีครับ เขาก็ยังสนับสนุนให้ผู้คนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง โดยรวมครับจากข่าวนี้ถือว่าก็อาจจะเป็นไปในทางที่ดีนะ จริงๆถูกแล้วนะครับ ผมมองว่าเราควรมองไปที่ถ้วยรางวัลความสำเร็จเป็นอันดับแรก เพราะถ้าเรามัวแต่หวังผลกำไรจากแบรนด์หรือสโมสรเนี่ย ต่อให้เราได้เงินมา ก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คว้าถ้วยรางวัลใดๆเลยนะ คือสุดท้ายแมนยูอ่ะก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ต่อไปอยู่ดี ถ้าเราไม่มีถ้วยรางวัล เพราะไม่มีความสำเร็จครับที่ทำได้เลยนะฮะในช่วงหลังมานี้เรียกว่าได้ถ้วยน้อยจริงๆ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าแนวทางที่แรตคลิฟฟ์จะทำเนี่ยมันจะส่งผลดีจริงๆมากแค่ไหน อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ เราเลือกไม่ได้แล้วครับ ในเมื่อเกลเซอร์เลือกวิธีนี้ขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เซอร์จิม เราก็ทำได้แค่หวังว่ามันจะสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงสโมสรเราให้ดีขึ้นได้จริงๆครับ อีกหนึ่งข่าวของวันนี้ครับ เป็น อี เอส พี เอ็น รายงานนะครับ ว่าแมนยูเนี่ยคาดหวังว่าอองโตนี่มาซิยาลจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์ แม้ว่าจะมีข้อเสนอแนะนะครับ เกี่ยวกับข้อตกลงใหม่ของเขาก็ตาม หมายถึงการต่อสัญญาแหละ เพราะมาซิยาลเนี่ยจะสัญญาหมดสิ้นสุดในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าปล่อยไปเถอะฮะ มาซิยาลไม่ได้ดีพอที่อยู่กับทีมเราอีกต่อไปแล้ว และผมมองว่าเราควรหาหน้าเป้าอีกหนึ่งคนเข้ามาทดแทนที่จะมาผลัดเปลี่ยนกับลาสมุทฮอยลุนนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ